สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะคะ จาก Broker ATFX ประจำวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี้ก็มีข่าวตามตารางที่สำคัญเพียงแค่ข่าวเดียวนะคะ ก็คือการออกมากล่าวจากคณะกรรมการนโยบายทางด้านการเงินของธนาคารกลางอังกฤษนะคะ เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนข่าวตามตารางไฮไลท์สัปดาห์นี้นะคะ วันอังคารนะคะ ก็จะมีการเปิดเผยรายงานเกี่ยวกับการประชุมนโยบายทางด้านการเงินของธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะ เวลา แปดโมงสามสิบ นะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่ากระทบกับสกุลเงินออสเตรเลียโดยตรงนะคะ ดอลลาร์ออสเตรเลียโดยตรงเนาะ ส่วนวันพุธนะคะ จะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale หรือว่ายอดขายปลีกของออสเตรเลียนะคะ วันพฤหัสนะคะ ก็จะมีการออกมาแถลงการต่อสื่อมวลชน แล้วก็ตัดสินใจเกี่ยวกับพวกนโยบายทางด้านการเงินก็อัตราดอกเบี้ยจากธนาคารกลางยุโรปนะคะ อันนี้ตอน แปดโมงสี่สิบห้า นะค่อนข้างสำคัญนะคะ ข่าวนี้กระทบกับสกุลเงินยูโรเป็นหลักนะคะ ส่วนวันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะคะ ทั้งภาคการบริการแล้วก็ภาคการผลิตนะคะ ฝั่งของวันศุกร์เนี่ยที่ให้ความสำคัญก็จะเป็นการประกาศ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการแล้วก็การผลิตของเยอรมนีนะคะ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าตัวประเทศเยอรมนีเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่นะคะ อันดับต้นๆของยุโรปยุโรปเลยนะคะ ก็จะกระทบกับสกุลเงินยูโรเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมีการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกแล้วก็ยอดค้าปลีกพื้นฐานของแคนาดาด้วยนะคะ แล้วก็ พี เอ็ม ไอ ของฝั่งอเมริกาด้วยนะคะ ไฮไลท์หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่วันพฤหัสศุกร์นะคะ ส่วนวันจันทร์อังคารเนี่ยก็จะมีวันจันทร์เนี่ยไม่มีอะไร วันอังคารก็จะเป็นข่าวของฝั่งออสเตรเลียนะคะ อันนี้จะเป็นข่าวตามตารางคร่าวๆของสัปดาห์นี้เนาะ วันจันทร์นี้กราฟน่าจะวิ่งน้อยนะ เพราะว่าไม่มีข่าวนะคะ ส่วนข่าวนอกตารางนะคะ อันนี้จะเป็นข่าวคุณเจเจเน็ตเยเลนนะคะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เขาก็ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าวันจันทร์นี้เขาจะประชุมกับหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆของสหรัฐนะคะ รวมถึงคณะทำทำคณะทำงานด้านตลาดการเงินของประธานาธิบดีโจไบเดน แล้วก็ประธานเฟดด้วยนะคะ เพื่อหารือเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล stable นะคะ ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และกำลังได้รับการพิจารณามากขึ้นจากบรรดาผู้กำหนดนโยบายนะคะ ที่เราเรียกว่า สกุลเงินดิจิทัล stable coin นะคะ stable coin นี่ก็คือเป็น เหรียญคริปโตนะคะ ที่อ้างอิงกับ มูลค่าของ stable coin นะ ที่ที่เรารู้จักกันในตลาดก็จะเป็น Tether เนาะ แล้วก็ ยู เอส ดี Coin นะคะ หรือว่าที่เราเรียกย่อๆว่า ยู เอส ดี ซี นะ แล้วอีกตัวก็คือ Binance ยู เอส ดี หรือว่า บี ยู เอส ดี นั่นเองนะคะ ซึ่งมูลค่าเนี่ยช่วงช่วงหลังมันได้เติบโตค่อนข้างสูงนะคะ ตอนนี้มูลค่ารวมกันอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านล้านดอลลาร์นะคะ เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เรียกว่ากำลังเติบโตเนาะ ทีนี้คณะกรรมการเกี่ยวกับการเงินทั้งหลายเนี่ยของอเมริกาเขาก็เลยมาประชุมกันหารือกันนะคะ ว่าจะออกมาตรการในการกำกับดูแลยังไงบ้างนะ ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วนี่ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของ บริษัทที่ออก ยู เอส ดี ซี หรือว่า บี ยู เอส ดี นะคะเป็น Binance นะคะเขาก็ออกมองว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าจะได้มีการสนับสนุนเพื่อตรวจสอบความโปร่งใสแล้วก็ระเบียบกฎต่างๆนะคะเหมือนประมาณว่า ธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเข้ามาจัดการแล้วอาจจะยอมรับมากขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น อัปเดตเนาะและอีกข่าวหนึ่งนะคะที่มิวหามานะคะจะเป็นเกี่ยวกับหุ้นโมเดอร์นานะคะตอนนี้ก็หุ้นของบริษัทโมเดอร์นาเนี่ยก็พุ่งกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่ามีข่าวดีว่าหุ้นของบริษัทโมเดอร์นาเนี่ยจะเข้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะก็กำหนดไว้นะคะว่าจะเข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะก็ก็จะเข้ามาแทนบริษัท Alexia Pharmaceutical นะคะซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาควบรวมกิจการกับบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่างแอสตราเซเนกานะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะถ้าสมมติโมเดอร์นาเนี่ยเข้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็จะเป็นการเหมือนขยายนะคะว่าให้ พวกกองทุนต่างๆนะที่เขาลงทุนแล้วก็ รับผลตอบแทนล้อไปกับการเติบโตของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเข้ามาซื้อหุ้น ของโมเดอร์นามากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับข่าวของมิวนะคะก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีการวิเคราะห์กราฟเสริมเข้ามานะคะก็จะเป็นตัว ยู แคท เนาะจริงๆไม่ใช่วิเคราะห์กราฟนะเรียกว่ามาเคลมออเดอร์แล้วกันเพราะถ้าใครจำได้เนี่ยเมื่อประมาณวันที่เก้านะคะก็คือวันศุกร์ของอาทิตย์ก่อนนะคะไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนเนาะมิวก็แนะนำว่าตัว ยู แคท เนี่ยน่าเข้า buy นะคะเพราะว่าเทรนขาขึ้นเนี่ยกำลังมานะคะก็แนะนำว่าจุดเข้า buy อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่แปดหนึ่งเจ็ด นะคะแล้วก็แนะนำ จุดที่ เอส แอล ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่หนึ่งแปดศูนย์ นะคะแล้วก็ ที พี เนี่ยก็แนะนำอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองหกสองสามแปด นะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้ชน ที พี เรียบร้อยไปแล้วนะคะก็ถือออเดอร์นานหน่อยนะคะประมาณ week หนึ่งแล้วนะคะก็ถ้าใครที่เทรดตามนิ้วที่วิเคราะห์ Impact ไว้เขาก่อนก็ยินดีด้วยนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ปิดออเดอร์ไปแล้วบางส่วนและอยากจะถือเพื่อ run ต่อนะคะถ้าเรามาดูใน Time Frame Day เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็มีแนวโน้มที่จะเบรกขึ้นไปได้อีกนะคะซึ่งจุดต่อไปที่มิ้วดูเนี่ยก็โซนประมาณที่ราคา หนึ่งจุดสองเจ็ดสี่ห้า โดยประมาณนะคะน่าจะเป็นโซนประมาณนี้นะคะที่มองไว้นะว่าจะขึ้นได้แต่แต่ถ้าใครที่อยากจะเข้าตอนนี้ยังไม่แนะนำนะคะเพราะมันดูเป็นการไล่ราคาเกินไปเนาะถ้าใครที่เข้าตามนี้มาแล้วก็ปิดกำไรบางส่วนและอยากจะถือต่อนี้ก็ยังถือได้อยู่นะคะแต่ว่าแนะนำว่าปิดกำไรเข้าพอร์ตบางส่วนไว้ก่อนนะคะ สำหรับข่าวแล้วก็การวิเคราะห์กราฟของนี้จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ก็สังเกตดูจากที่คุณมีวิเคราะห์นะก็จะไปในทางที่ดอลลาร์ index แข็งค่าใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้มีหลาย ๆ ตัวเลยครับที่เราที่มันเข้าทาง dollar index แข็งค่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะข่าวของผมนะครับก็คือการประชุม โอเปก นะฮะนี่ก็เป็นข่าวสรุปมาให้นะครับจาก ซี เอ็น บี ซี นะครับสรุปสุดท้ายแล้วนะครับเป็นแบบที่เราคาดการณ์ไว้เลยนะครับก็คือ ผลิตน้ำมันรวมนะครับสองล้านบาร์เรลนะครับก็คือจะค่อยๆเพิ่มนะครับเดือนละ สี่แสนนะครับบาร์เรลต่อวันนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงเดือนธันวานะครับของปีนี้นะครับทั้งนี้เนี่ย เอ่อต้องขอเล่ามาก่อนนะครับว่า โอเปก นะครับประกาศนะตัดสินใจที่จะปรับลดกำลังการผลิตนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ตั้งแต่สิ้นปี สองพันสิบเก้า นะตั้งแต่มีโควิดขึ้นมานะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ลดกำลังผลิตอยู่ที่ ห้าจุดแปด ล้านบาร์เรลนะครับแล้วก็กำลังจะ กำลังจะ ยกเลิกนะกำลังจะกำลังจะยกเลิกโครงการนี้หรือว่ามาตรการนี้นะครับ ห้าจุดแปด ล้านบาร์เรลเนี่ยจะหมดอายุนะตอนช่วง ตอนช่วง เดือน พฤษภาคมปีหน้านะครับพฤษภาคมปีหน้านะครับแล้วก็ ประเทศที่ได้รับโควต้าในการผลิตน้ำมันเพิ่มนะก็แน่นอนว่าเป็น ยู เอ อี นะครับ ยู เอ อี เนี่ยตอนแรกผลิตอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับก็ได้รับโควต้าให้เป็น สามจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับจากเดิม สิบเอ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับแล้วก็อิรักแล้วก็คูเวตนะครับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่านะคิดว่านะครับ น้ำมันนะทิศทางน้ำมันต่อจากนี้ไปนะครับน่าจะต้องปรับตัวลดลงนะครับนะเพราะว่าหลายๆประเทศเริ่มที่จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นข่าวสำหรับ โอเปก นะครับ ต่อมาครับอ่าเป็นข่าวในเรื่องของการ ในเรื่องของ ในเรื่องของโควิดนะ นะครับ จะมี จะมีในเรื่องของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นซึ่งกำลังจะ เป็นประเทศเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกนะวันที่ยี่สิบสามนี้นะฮะยี่สิบสามกรกฎาคมจนถึงวันที่แปดสิงหานะครับปรากฏว่านะครับพบนักกีฬาติดเชื้อโควิดนะเพิ่มสามรายในวันนี้นะครับจากยอดติดเชื้อหนึ่งรายของเมื่อวานนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสร้างความกังวลนะครับเพราะว่า มีนักกีฬาติดเชื้อนะแล้วก็ ฝ่าย service ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้สื่อข่าวผู้รับเหมาแล้วก็บุคลากรอื่นๆนะครับมียังมีติดติดโควิดเพิ่มนะครับ ทีนี้เนี่ยต่อเนื่องจากข่าวของ ข่าวโควิดของ ญี่ปุ่นนะครับ นักกีฬาของประเทศยูกันดานะครับคุณ ชื่อว่าคุณจูเลียตนะครับเซกิโตเซกิโตเลโกนะครับนักกีฬายกน้ำหนักยี่สิบปีนะหลบหนีออกจากพื้นที่นะครับพื้นที่ ในจังหวัดอินาซุมะนะครับเป็นเป็นที่พักอาศัยของนักกีฬานะครับบอกว่าตนเองเนี่ยต้องแล้วก็ทิ้งจดหมายไว้ครับบอกว่าตนเองเนี่ยต้องการที่จะมาทำงานในญี่ปุ่นนะครับเนื่องจากว่าที่ที่ประเทศของตัวเองนะครับ แห้งแล้งนะฮะแห้งแล้งแล้วก็ทุรกันดารมากนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะภายใน ภายในประเทศญี่ปุ่นนะก็ประเทศยูกันดาก็ ขาดนักกีฬายกน้ำหนักไปหนึ่งคนนะครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตเนาะต่อมาครับรัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษครับติดเชื้อโควิดนะครับโดยที่ บอกว่าเผยอาการไม่รุนแรงมากนะครับเพราะว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือกักตัวอยู่ที่บ้านพักกับครอบครัวนะครับ กระทรวงสาธารณสุขอังกฤษนะครับเปิดเผยว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน รายนะเป็นนับนับเป็นระดับสูงสุดนะตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่านะแต่ว่านะครับพอมาถึงข่าวนี้นะครับ ข่าวนี้เนี่ยนายกบอริสจอนสันนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ ได้สัมผัสนะได้สัมผัสหรือว่าใกล้ชิดกับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับทำให้ทั้งสองคนนี้จะต้อง กักตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่านะแต่ว่านะวันนี้นะวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้าเป็นวันแรกที่อังกฤษนะครับจะยกเลิกมาตรการนะครับมาตรการล็อกดาวน์นะครับไม่ว่าจะเป็น ยกเลิกข้อกำหนดในการสวมหน้ากากอนามัยนะครับยกเลิกการ จัดชุมนุมทางสังคมนะครับอนุญาตให้ธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงนะครับกลับมาเปิดได้ครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้นะครับก็ ทางนายกบอริสจอนสันนะครับเชื่อมั่นอย่างมากครับว่าโครงการที่โครงการที่เขาให้ฉีดวัคซีนนะครับซึ่ง แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ของประชากรนะครับได้รับวัคซีนแล้วหนึ่งโดสนะครับแล้วก็ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดจุดแปด นะครับได้รับวัคซีนได้รับวัคซีนครบแล้วสองโดสนะครับจะทำให้ จะทำให้ อาการหรือว่าจะทำให้การระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับมันไม่รุนแรงมากนะครับนะ นะครับก็สังเกตได้จากรัฐมนตรีนะครับสาธารณสุขนะครับซึ่งซึ่งฉีดครบสองโดสแล้วนะครับ ติดโควิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาการไม่หนักนะครับผมทีนี้ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวในเรื่องของเยอรมันนะครับเยอรมันมีน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่เป็นครั้งแรกเรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดในรอบห้าสิบปีเลยนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับอย่างน้อยหนึ่งร้อยสามสิบสามรายนะครับแล้วก็ รวมถึงเก้าสิบรายนะในเขตอาไวเลอร์นะครับทางตอนใต้นะครับ แล้วก็มีประชาชนราวๆเจ็ดร้อยคนนะครับต้องอพยพนะฮะออกจากบ้านเรือนของตัวเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะน่าจะส่งผลมากๆเลยกับค่าเงินยูโรนะอาจจะทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าได้นะเพราะว่าทุกคนนะต้อง ใช้เงินนะใช้ใช้ใช้เงินตัวเองเนี่ยเข้าไป ซ่อมแซมนะซ่อมแซมบ้านเรือนนะหลังจากที่หลังจากที่ รับได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมแล้วนะครับข่าวสุดท้ายวันนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นข่าวนอกตารางนะที่หามาในวันนี้นะครับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นข่าวเรื่องของ Zoom นะครับ Zoom ประกาศนะครับที่จะเข้าไปซื้อนะครับผู้ให้บริการ ระบบ ระบบซอฟต์แวร์นะครับระบบซอฟต์แวร์ระบบคลาวด์นะครับชื่อว่า ไฟว์ไนน์ นะครับซึ่ง มูลค่าในการเข้าไปซื้อนะครับ ในครั้งนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับโดยที่จะเป็นการให้ จะเป็นการให้ผู้ถือหุ้นนะครับของของบริษัท ไฟว์ ไนน์ นะครับจะได้รับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ของ เอ่อหนึ่งหุ้นของบริษัท ไฟว์ ไนน์ นะครับจะได้รับ ศูนย์จุดห้า ห้าสามสาม หุ้น ของหุ้นสามัญ Class A ของ Zoom นะครับซึ่งหุ้นสามัญ Class A ของ Zoom เนี่ย หนึ่งหุ้นนะครับตอนนี้อยู่ที่มูลค่า สองร้อย สองร้อยจุดสองแปด ดอลลาร์นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ถือหุ้นของของ ไฟว์ ไนน์ นะครับจะได้รับหุ้นจากจาก Zoom โดยอัตโนมัติเลยนะครับนะถ้าเกิดว่ามีล้านหุ้นก็ได้รับ ได้รับอยู่ที่ ห้าแสน หุ้นของของของหุ้นของ Zoom นะครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งในกิจการที่ Zoom เข้าไปซื้อนะเข้าไปซื้อนะเพื่อพัฒนาระบบของตัวเองนะครับอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะเป็นข่าวที่หามาในวันนี้นะครับทีนี้เรามาดูกราฟกันครับ กราฟอย่างที่บอกครับ ยู แคด นะคุณมิวบอกว่า ราคานะทะลุนะทะลุตัว แนวต้านไปแล้วเรียบร้อยนะถึง ที พี นะครับตอนนี้กำลังมอง target ถัดไปใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูว่าตัวไหนที่มีโอกาสจะทะลุแบบนี้บ้างนะครับหนึ่งครับคือปอนด์นะครับคู่สกุลเงินปอนด์นะครับซึ่งวันศุกร์เนี่ยลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับลงมาได้ประมาณร้อย pip นะฮะแล้วก็วันนี้นะน่าจะสามารถลงลงต่อได้นะลงต่อได้นะครับนะคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าจะชัดเจนที่สุดแล้วนะครับแต่ระวังอย่างหนึ่งนะครับค่าคู่สกุลเงินปอนด์เนี่ยมันจะมักจะมีแรงเหวี่ยงที่เราไม่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย stop loss ที่เราควรจะตั้งไว้นะต้องต้องไกลหน่อยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆต้องคือ high เดิมตรงนี้เลยนะครับคือประมาณ หนึ่งจุดสามเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ pip ต้องต้องเตรียมไว้ประมาณนี้เลยเพราะว่าเขาวิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยยังมี หกสิบเจ็ดสิบ pip แน่นอนนะครับแรงสวิงของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ มาดูสกุลเงินยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ น่าจะเป็นขาลงได้นะน่าจะเป็นขาลงได้นะเพราะยังมี low เดิมอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ หนึ่งจุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าตอนที่เขาลงนะเขาจะอาจจะเราอาจจะไม่ได้เห็นการลงแรงๆแบบนี้แล้วนะเพราะว่าผมดูการฟอร์มตัวของยูโรเทียบดอลลาร์แล้วน่าจะเป็น pattern ที่เรียกว่า falling wedge ครับซึ่ง falling wedge เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบลิ่มทิ่มลงมาแบบนี้นะครับมันจะค่อยๆปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็แรงซื้อขายจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบนี้จริงๆนะครับสุดท้ายแล้วราคามันจะ ถ้าเกิดเป็น falling wedge นะครับราคามันจะ ระเบิดขึ้นนะครับนะครับสุดท้ายแล้วมันจะระเบิดขึ้นนะแต่ต้องต้องดูว่ามันจะระเบิด ระเบิดเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบนี้จริงนะก็ใกล้แล้วนะครับนะราคาค่อยๆบีบตัวแคบลงมาเรื่อยๆ นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะก็จะอาจจะลงมาถึงถึงโลข้างล่างนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะแล้วก็ทะลุร่วงลงไปอีกนะครับเพราะว่าดูจาก pattern ใน time frame day เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็น M ได้นะ M คือ Double Top นะครับนะเป็นรูปแบบของการกลับตัวนั่นเองนะครับ อ่ามีสองตัวแล้วนะที่น่าสนใจนะ ส่วน เอ ยู ก็ไม่ทันแล้วครับทุกคนนะ เป็นการไล่ราคาเหมือน ยู แคด นะครับ น่าจะไม่ทันแล้ว แต่มีตัวหนึ่งที่ยังไม่ยอมไปไหนยังรอคอยเราอยู่นะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเคลื่อนที่ช้ากว่าเพื่อนนะครับ ก็คือดอลลาร์สวิสฟรังนะครับ ดอลลาร์สวิสฟรังเนี่ย การสะสมแรงอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ราคาขึ้นมาขึ้นมาทำ new high แล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ ตามตามค่าเงินดอลลาร์ index ที่น่าจะแข็งค่าขึ้นมาได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมให้ ที พี ไว้แล้วกันนะครับ ผมให้ ที พี ไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะ ศูนย์จุดเก้าสองสาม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  นะครับ ตรงนี้นะ หรืออีกประมาณ สี่สิบ pip นะฮะ วิ่งได้นะฮะวันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้มีมีแรงเข้ามากระทบเนี่ย สามารถราคาสามารถวิ่งได้นะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ stop loss เนี่ยเอาไว้ไกลๆเลยนะครับ เอาไว้ข้างล่างนี้เลยก็ได้นะ risk reward ratio อาจจะไม่ดีนะครับ แต่ว่า win rate ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่า dollar index น่าจะสามารถแข็งค่าขึ้นไปได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือดอลลาร์สวิสฟรังนะครับ ตัว ยู เจ นะ ยู เจ ยังเป็น sideway อยู่นะครับเนี่ย sideway ขนาดกว้างเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอ่า symmetrical triangle นะครับ ราคาวิ่งแบบนี้นะ symmetrical triangle นะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น symmetrical triangle นะครับ ราคาสามารถเลือกไปได้ทั้งสองทางไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับ ไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เน้นๆเลยนะครับก็จะเป็น อ่า จี ยู นะครับ แล้วก็ แล้วก็ U shape นะดอลลาร์สวิสฟรังนะครับ ตัวสุดท้ายนะ เดี๋ยววิเคราะห์ทองกันดูดูก่อนนะครับ ทองคำนะเมื่อวันศุกร์ถึงแม้ว่าจะลงมาก็ตามนะ แต่ว่าดูดูแล้วนะครับ ยังลงมาได้ไม่เยอะมาก ตอนนี้ก็ติดเป็นแนวรับนะใน time frame สี่ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดวัดแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ราคา หนึ่งแปดหนึ่งสาม ครับ เป็นจุดวัดแล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็น แนวต้านซึ่งซึ่งค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ แนวต้านซึ่งค่อนข้างแข็งแรงมาก แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ราคาลงมา test นะจากแนวต้านนะครับ ก็จะกลายเป็นแนวรับนะ ตรงนี้ก็จะมีแรงแรงยับยั้งชั่งใจหรือว่าแรงซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับนะต้องดูว่าราคาน่าจะเลือกไปทางไหนนะนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าทองคำน่าจะสามารถลงต่อได้นะ แต่มันจะไม่ใช่ แต่มันจะไม่ใช่การลง ลงลงแบบลงไปทันทีเหมือนวันศุกร์นะครับ น่าจะค่อยๆล่วงลงมามากกว่า วันนี้อาจจะย่อขึ้นไปได้ แล้วก็ เราก็ดัก short กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะ เป็นถ้าเกิดว่าเป็นแนวของ Fibo ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ราคาขึ้นมาแตะ ห้าสิบ แล้วก็ร่วงลงมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเรียบร้อยนะ ตัวที่จะ confirm ได้ก็คือหลังจากที่ราคาทะลุลงมาแล้วเรียบร้อยครับ ทะลุตัวแนวแนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ต้องดูอาจจะรอดูอีกสักประมาณ แปด ชั่วโมงถัดไปแล้วเราค่อยมาตัดสินใจกดออเดอร์นะครับนะ มองว่าเป็นฝั่งขาลงมากกว่านะมองว่าเป็นฝั่งขาลงมากกว่า แต่เราต้องได้รับการ confirm จาก จากพฤติกรรมราคาก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเช้าวันใหม่วันสดใสนะครับ วันจันทร์นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ